ขอบคุณครับ โอ้โหกอดจังเลยฮะ เฮ้ย
ขอโทษนะคะ ใครยังไม่ได้ที่พักไหมคะอยู่หน้าตรงนี้
มีไหมครับ
หรือเราจะนอนที่นี่
มากี่โมงดี
พรุ่งนี้จะขึ้นมาหกโมง ของครอบครัวที่สุด ข้างล่าง น้องคะน้องได้ที่ห้องยังคะ
อ่ายังยังยังเลยครับ
สองคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอเค
สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เรา ผมอัปเดตให้นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งที่จะเดินทางมาถึง ที่พักนะครับที่เชียงราย มนมิ่งขวัญรีสอร์ทเออมนมิ่งขวัญโฮมสเตย์นะครับ ก็เดินทางมาถึงได้แป๊บหนึ่งนะครับ ก็มืดค่ำพอดี นะครับ อยู่ที่ เชียงรายนะครับ แล้วก็มองมองไปเห็นยัง สอบอะไรล่ะ ประเทศลาวนั่นนะครับสปป.ลาวมองเห็นคาสิโนนะครับ ที่คนจีนเข้ามาสร้าง นะครับเนี่ยนะครับ มองเห็นแล้วก็มีแม่น้ำผมไม่รู้ว่าแม่น้ำตรงนี้ชื่อแม่น้ำอะไรเนี่ยนะครับ อ่ะแม่น้ำแม่น้ำโขงเหรอแม่ อันนี้เป็นแม่น้ำโขงอ่ะ เป็นแม่น้ำโขงนะครับ แล้วก็เพิ่งมาถึงนะครับพรุ่งพรุ่งนี้เช้า ก็เดี๋ยวจะมา Live สดให้ดูบรรยากาศตั้งแต่เช้าๆนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายทอด สดผ่านโดรนด้วยแล้วกันนะครับ แต่ว่าจะถ่ายทอดผ่านทาง YouTube แล้วก็เดี๋ยวแชร์มา ให้เห็นบรรยากาศ นะครับ ด้านบนนะครับ
แต่จ่ายธรรมะเป็นจ่ายขอขอขอธรรมะเป็น
นะครับ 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 อ่าเนี่ยนะครับท่านหลวงตา นะครับ ก็เดิน ทางมาถึงแล้วนะครับ ท่านหลวงตาสินทรัพย์ของเรานะครับ นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ถือว่านะครับ เดินทางมาไกล
มัน ชีวิต
นะครับ
ครั้งหนึ่งถ้าเห็นแบบนี้
นะครับไมกี้ก็มานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นิดหน่อยนิดหน่อยได้ครับ เนี่ย
หม่อนมิ่งขวัญนะคะ
อ่าที่มน
มิ่งขวัญดอยชะโงค่ะ
มนมิ่งขวัญ
หม่อนมิ่งขวัญ
อ๋อมอน
สถานปฏิบัติธรรมม่อนมิ่งขวัญ
อ๋อสถานปฏิบัติธรรมใช่ไหมครับอ๋อ ม่อน
สั่งแล้ว
ดอยชะโงค่ะ
ดอยชะโง
สั่งแล้วยี่สิบชุด
เชียงเชียงแสนนะครับ
สั่งยี่สิบชุดเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ นะครับ
นั่งอยู่นี่อยู่นี่
สวัสดีครับพี่หนึ่งครับ
มันหลวงทำที่อยู่เมืองจีน ไปคุยไหม เจ้าของสถานที่
พี่หนึ่งสวัสดีนะครับ นะครับ นะครับ บรรยากาศนะครับ ขอบอกว่า นะครับดีมากๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพา ถ่ายทอดสด นะครับ ทั้งภาคพื้นดินแล้วก็ ทางอากาศเลยแล้วกันนะครับพรุ่งนี้ อ่าไม่หนาวนะครับตอนนี้นะครับ อุณหภูมิก็พอดี นะครับไม่หนาว นะครับ แต่ว่าดึกๆก็ไม่แน่นะครับ เนี่ยนะครับ เขาบอกเป็นสถานปฏิบัติธรรมนะครับ สถานปฏิบัติธรรม อะไร ม่อนมิ่งขวัญนะครับ ผมก็เขียนชื่อผิดไป อยู่เชียงแสนนะครับ เชียงรายนะครับ ก็เนี่ยนะครับเห็นวิวประเทศลาวอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ นะครับก็น่าจะอยู่บนสุดแล้วนะครับ นะครับใกล้ๆกับ ด่านท่าขี้เหล็กนะครับ ผมดูในแมป อ่าใช่ใช่นี่นะครับมี พระพุทธรูปนะครับ เป็นสถานปฏิบัติธรรม วันนี้คาดว่าน่าจะได้ถ่ายทอด นะครับ Live สดให้ในตรงนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยว ในส่วนของแบตเตอรี่ก็โอ้โห จะหมดอยู่แล้วนะครับ แบตเตอรี่ นะครับ
ไปเองเลยเดินเองเลยลูกไป
เนี่ยนะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวเดี๋ยวผม หาที่ชาร์จแบตเตอรี่ก่อน นะครับ เจอแล้ว ปลั๊กไฟ ม่อนมิ่งขวัญเชียงแสนอ่าใช่ใช่ใช่ครับ ขออภัยด้วยผมก็ ออกเสียงผิด นะครับ สวยนะครับ มาตอนกลางคืนก็รู้สึกว่า สวยงามแล้วก็อากาศดีผมเชื่อว่าตอนกลางวันเนี่ย นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ตอนกลางวันเนี่ยน่าจะแบบ สุดๆนะครับ นะครับเดี๋ยวขอชาร์จแบตเตอรี่ก่อน
อยู่ที่นี่มัน มันมีพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ พระที่เขาขุดได้มีอยู่ที่วัดอะไรไม่รู้ ทำพิพิธภัณฑ์
เชิญทานข้าวนะคะ อร่อยไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ เชิญทานข้าวนะคะ ทานข้าวค่ะมีมีอาหาร
ก็ เอ่อก็ผมยอมรับนะครับว่าเพลียนะครับค่อนข้างเพลียแล้วก็ เพราะว่าใช้ เวลาในการเดินทางก็ยาวนานนะครับระยะทางไกล นะครับแต่พอมาถึงก็นะครับกระปี้กระเป๋า <laughs> นะครับใจจริงก็อยากจะ พาชมบรรยากาศ ให้ทั่วถึงแต่ว่ามันมืดก่อนนะครับก็เอา บรรยากาศแบบ <laughs> ค่ำคืน ก่อนนะครับเนี่ยนะครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะทานข้าวเย็นหรือเปล่าคะ
ยังเลยครับ
น่านประดาเลยค่ะ
<laughs> ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้วก็มี อาหารการกินไว้บริการนะครับช่วงเย็นแต่ว่าผมไม่หิวนะครับ นะครับ อ่าก็มีคำ อ่า อะไรล่ะมีคำเหมือนปรัชปรัชญาอะไรอย่างเงี้ยนะครับคิดมากทุกมากคิดน้อยทุกน้อยนะครับ ไม่คิดไม่ทุกข์ไม่อยากทุกข์อยากคิดนะครับก็ เข้าแก๊ปกันนะครับกับคำสอนหลวงตานะครับเรื่องความคิด นะครับโกรธแล้วสบายใจ ก็โกรธบ่อยๆนะสาธุนะครับ แล้วก็มีคำว่า หูซื่อๆนะครับรู้เฉยๆด้วยนะครับคำเริ่มเทิมเลยนะครับ นะครับ เวลา โกรธขึ้นมานะครับด็อกเตอร์หรือป สี่ก็โง่พอๆกันอันนี้ลงไว้ว่าหลวงพ่อชานะครับ เอ้า นะครับ กิมบอนก็แบตหมดนะครับกิมบอนก็แบตหมดพอดีเดี๋ยวถือมือเอา นะครับก็เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่ เรียกว่าอะไรครับ บรรยากาศดีบรรยากาศดี นะครับ โอ้มืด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  นะครับ มืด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 ไปฝั่งโน้นก่อน นะครับ นะครับ
เพิ่งมาครั้งแรกนะลูก
เห็นหูอยู่ตีทีละ
นิดหน่อยครับ ฝ้าวชาร์จฝ้าวชาร์จ <laughs> เสียบไปแล้วครับสายชาร์จแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวจะได้ Live Sodh นะครับช่วงเย็น นะครับ นะครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องขึ้นโดรนแต่เช้า นะครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่เมย์ก็สวัสดี มาสองคน อ๋อครับผม กำลังจะไปไหนกันครับ
ทอดทอดหมูสามแต้มไหมล่ะครับ
เปรี้ยวไปไหนเปรี้ยว
จ้า กินข้าว
โอ้เอาเลยเลยเอามากินหรอกเขาย่ำแรง นะครับ โอ้ยวิวสวยงามวิวสวยงาม ถึงที่หมายกันโดยสวัสดิภาพทุกคนนะครับทุกคัน นะครับก็มีโดนด่าน นะครับจับปรับไปห้าร้อยบาท เนื่องจากใช้ความเร็วไปหนึ่งร้อยสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นะครับ ห้าร้อยโดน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 ไหมพี่
โดนโดนนี่ก็โดนด้วยกันนะ
โดนกันหมดนะครับ
ก็พอจากนั้นก็แยกกันมา
ที่ชาร์จแบตอยู่มุมนี้
เอากุญแจไว้
ตรงไหนน็อตเขาลงมาตรงไหนเจอขับปากหาร้อยกันจับความเร็วอ่ะ
มองอยู่มองเดียวกันเลยครับ
มันบอกว่าขับรถเร็วว่าสันเนี้ยลงเขาเนี่ยเรื่อยๆเร็วได้อยู่บ่
โดนจับปรับไปห้าร้อยบาทนะครับ ก็ยอมรับนะครับก็ขับร้อยกว่าตลอดทางนะครับ ก็กฎหมายเขากำหนดไว้เก้าสิบ นะครับก็ ก็โดนปรับไปตามระเบียบมานะครับ โอ้ยบรรยากาศ ยังไม่
หนูลืมที่ชาร์จแบต
เอากุญแจบ่
จ้ะแบตหนูเบิดทั้งสองเครื่อง
อ๋อ อยู่ใส่นอ
ให้มันช่วยถือป่ะ
เจออะไรไว้
บินโดรนเป็นตางามอยู่เนาะพี่น็อตมื้ออื่นนี่
แม่น มือเศร้าละ
นะ บินโดรน อันนี้เพจใหญ่บ่
แม่น คนเอาไม่เฮาหรอบ่เฮาก็ลืมเลย
ไอ้แก้วบอกแก้วเอาให้แล้วเดะ
แก้วบ่เอาให้เฮา
อืมหนูเอาให้แก้ว ในกระเป๋ากางเกงจะมีวะ
โอ้นี่ชอบแล้ว บ่บ่ต้องล็อกก็ได้เดี๋ยวเราไปล็อกเองก็ได้ ทางเหนือจับ ผมเจออยู่จุดหนึ่งนะครับจับความเร็ว ตำรวจชื่อระเบียบใช่ครับ <laughs> มีพระไปด้วยนะครับโอ้ยทั้งพระทั้งชีก็โดนครับ นะครับ นะครับแต่ว่าวันนี้ผมขับรถมากับแม่ชีเจิ้นนะครับเราก็ไม่ได้ เอ่อให้เขาเห็นหรอกครับว่าแม่ชีเจิ้นนั่งอยู่ข้างในนะครับเราก็แค่คุยกับเขาแล้วเราก็ลงไปแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็จ่ายค่าปรับ นะครับให้ เสร็จเรียบร้อยเพราะว่าถ้าเขาเห็นว่าเป็นรถวัดเราก็ติดป้ายชัดเจนอยู่ถ้าหากเขาจะ อารมณ์อร่วยนะครับหรือตักเตือนเขาก็น่าจะตักเตือนได้อยู่แต่ว่าเขาก็ วัตถุประสงค์เขาก็ จับปรับปกติของเขานะครับเราก็ นะครับก็จะยินยอมที่จะจ่ายเงินอยู่แล้วนะครับ คนนอกเข้าได้นะครับ ทุกท่านที่จะมากราบนมัสการท่านหลวงตานะครับ สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับ นะครับ บรรยากาศนี่ สุดๆแล้วนะครับบรรยากาศนะครับพรุ่งนี้เช้ายิ่งจะแบบ สุดๆนะครับก็ถือว่า นะครับ อัปเดตนะครับ การมาถึงของคณะท่านหลวงตา
โอ้เราไลฟ์สดกันกับมิสเตอร์น็อตนะคะ
สินทรัพย์นะครับ
สวัสดีค่ะพี่น็อต
หวัดดีหวัดดีเพจอนาคอนด้าเนาะ
อันนี้ช่องไหนคะนี้ใช่ค่ะ
อันนี้เพจพระสิ้นคิด
อ่าติดตามได้ทั้งสองช่องเลยนะคะท่านผู้ชม
ได้ได้ครับ ก็ ถือว่าอัปเดตสถานะให้นะครับมาถึงแล้ว นะครับเดี๋ยวผมก็จะต้อง standby รอ ทำหน้าที่นะครับถ่ายทอดสดให้พี่น้องเราได้ ที่รอฟัง เทศฟังธรรมฟังอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะครับ วันนี้ก่อนมาก็แวะไป อากูนะครับ ชื่ออะไรนะผมก็จำไม่ได้ก็เรียกเรียกอากูนะครับก็อย่างที่มีคนถามนะครับ อากูเขาจะถวายใครนะครับ อากูก็ต้องถวายหลวงตานะครับเพราะว่าอาอากูเรียกหลวงตามานี่คือถวายหลวงตาคือถวายส่วนตัว นะครับเพื่อให้ หลวงตาเนี่ยเอาไปสร้างประโยชน์ในเกี่ยวกับศาสนานะครับแต่ถ้ามอบให้ศาสนาเฉยๆ ก็จะต้องระบุนะครับว่ามอบให้ศาสนาเนี่ยมอบให้นนองค์กรศาสนานน นะครับหน่วยงานศาสนาที่เป็นคนธรรมดาดูแลอยู่นะครับที่เป็นหน่วยงาน นะที่ไม่ใช่พระอันนี้ก็คือถวายส่วนตัว ท่านหลวงตานะครับ แต่ถ้าจะถวาย ให้ศาสนารวมๆเลยก็ต้องไปถวายให้กับ หน่วยงานศาสนาโน่นนะครับ ตามที่เพราะว่าเราก็เอาคำที่ อากูพูดเองนะครับมอบให้หลวงตาก็คือมอบให้หลวงตานะครับเพื่อที่จะได้เข้าใจ นะครับมอบให้แล้วก็แล้วแต่หลวงตา แต่หลวงตาก็ไม่ไม่ได้พูดอะไรนะครับหลวงตาก็ไม่ได้พูดว่ารับหรือไม่รับนะครับ ก็ท่านมีศรัทธา นะครับเราก็ รักษาศรัทธานะครับทุกคนนะครับเราเอาปัจจุบันเป็นหลักนะครับ เราไม่พูดเรื่องอดีตละนะครับปัจจุบัน นะครับท่านมีความอนุเคราะห์นะครับมี ทานบารมีทาน ยิ่งใหญ่นะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอ อ่าฟังเทศน์ฟังธรรมกัน นะครับ หนึ่งทุ่มสองทุ่มนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนสวัสดีครับ